พาสปอร์ตอเมริกาตก top 10 ครั้งแรกในรอบ 20 ปี ตกรูดได้แค่เสมอมาเลเซีย สวัสดีครับออฟ GoNoGuide อ่านสดก็เป็นเรื่องที่อยากเล่าให้ทุกคนฟังนะครับครับตกรูดยังไงก็ได้อันดับ 12 ก็ไปได้ถึง 180 ประเทศอยู่ดีฮะแสดงว่ามาเลเซียได้ 180 ประเทศเลย ในขณะที่ไทยแลนด์ของเรา 40 ประเทศ ตัวเลขไม่ชัวร์แต่ว่าประมาณนี้แหละ ครับมาเลเซียมากกว่าเราแค่ 4 เท่ากว่าเท่านั้นเอง ยอมได้ยังไง ครับแต่เราพูดถึงอเมริกา <laughs> ครับก็คือถือว่าเป็นการตกจากพาสปอร์ตทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเนี่ยตกจาก 10 อันดับแรกของโลก มาอยู่อันดับ 12 ร่วมกับมาเลเซีย ครับสาเหตุก็คือเป็นเพราะว่าความใจแคบ ก็คือคนอเมริกันไม่ใช่หมายถึงคนอเมริกันแต่หมายถึงว่ารัฐบาลอเมริกันแต่ละยุคแต่ละสมัยครับอเมริกันไปได้ถึง 180 ประเทศ แต่ว่ารัฐบาล กลับอนุญาตให้แค่ 46 ประเทศเท่านั้นที่เข้าอเมริกาได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า ครับยุโรปจำได้ว่าประมาณ 60 กว่าประเทศมากกว่ากันอยู่จึงหนึ่งครับก็คือทำให้คืออาจจะไปยกเลิกของหลายประเทศด้วยซ้ำที่เคยได้สิทธิ์ หรือเปล่านะครับก็ทำให้ บางประเทศเริ่มโต้ตอบด้วยการยกเลิกการยกเว้นวีซ่าหรือกีดกัน อเมริกาออกจากประเทศที่ได้รับยกเว้นวีซ่า แล้วก็แสดงถึงการสูญเสียอำนาจ ก็คือพื้นฐานอำนาจเนี่ยเริ่มย้ายขั้วมาอยู่แถบเอเชียมากขึ้น สังเกตว่าจีนเนี่ยของเดิมเนี่ยเขาได้ฟรีวีซ่าน้อยกว่าไทยซะอีกนะ แต่ตอนนี้เขาแซงไทยไปหลายช่วงตัวแล้วนะคนจีนน่ะ เหลือแต่ว่ายุโรปยังไม่ได้ให้ฟรีวีซ่าเท่านั้นเอง ครับทีนี้ ประเทศที่ติด top 10 ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์อันดับ 1 อันดับ 2 ร่วมก็เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยผัดกันอยู่อย่างนี้แหละ นะ3อันดับเนี่ย ก็คือชาวอเมริกันหลายคนก็เลยเริ่มหาทางออกใหม่ ด้วยการที่หาพาสปอร์ตเล่มที่ 2 คือมีสัญชาติที่ 2 มากขึ้น เพื่อให้เดินทางใช้ชีวิตได้ ง่ายขึ้น ครับก็180 ประเทศเนาะยังต้องหาพาสปอร์ตเล่มที่ 2 ก็อาจจะมีบางประเทศที่เขาอยากจะเข้ามากเลย แต่ว่าเขา เข้าไม่ได้ไง ครับ ก็คือสรุปว่ามาจากนโยบายของรัฐบาลครับ ก็ที่ ไม่ได้เฉพาะชุดนี้ก็คือตั้งแต่ชุดก่อนๆแล้ว ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างอเมริกากับประเทศอื่นเริ่มแย่ลง ก็เชิงว่าถ้าคุณไม่เปิดให้เราเราก็ไม่เปิดให้คุณง่ายๆอ่ะหลังๆมีใช่ไหมขึ้นค่าวีซ่าหรือให้วีซ่าผ่านก็ต้องจ่ายค่าอะไรนะวีซ่า integrity fee ก็อีกแพงมหาโหดครับอะไรก็จะขึ้นค่าวีซ่าเป็นว่าเล่นครับโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวไปต่อเวอร์ชันยาวนะครับ เอามาจาก theguardian.com US fall out of world's 10 most powerful passport list for first time in 20 years เขาก็ไม่ได้อันดับต้นๆมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เคยตกจาก top 10 ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ตก ครับก็คือเสมอกับมาเลเซียที่อันดับ 12ก็คือเป็นสัญญาณว่าขั้วอำนาจของโลกเนี่ยกำลังเปลี่ยนไป เอาประเทศที่ถือว่าทรงพลังที่สุดในโลกแต่กับพาสปอร์ตไม่อยู่แม้แต่ top 10 เลย ถ้าเกิดว่า คือให้อันดับหนึ่งตลอดก็คงจะยากแต่ว่าถ้าแบบต่างกับคือไอ้10อันดับแรกอ่ะมันต่างกันไม่เท่าไหร่อย่างจำได้ว่าเยอรมนีอันดับ4ของเก่านะซึ่งน้อยกว่าอันดับ 2-3 แค่ประเทศ2ประเทศเองอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี่ยอันดับ10เลยแสดงว่าน้อยกว่ากันมากเลยกับ ที่อยู่ใน10อันดับแรกอ่ะ ครับก็คือเป็นครั้งแรกในรอบ2ทศวรรษ ที่สหรัฐหลุดจากรายชื่อนักเดินทางหนังสือเดินทาง10อันดับแรกที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกถือเป็นการหลุดจากบัลลังก์ของมหาอำนาจระดับโลกด้านการเดินทางอย่างมีนัยสำคัญแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีไม่ใช่หรอ ก็คือจัดอันดับโดย Henley Index เจ้าเก่าครับพูดเรื่องพาสปอร์ตทีไรก็ Henley ทุกรอบ ก็คือเป็นการจัดอันดับที่วัดจำนวนประเทศที่นักเดินทางสามารถเข้าได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า คือมันก็ต้องขึ้นอยู่ว่านับแบบไหนนะเพราะว่าบางประเทศบอกว่าไม่ต้องขอแต่ว่าก็ต้องอะไรอะมาวีซ่า on arrival หรืออะไรอย่างเงี้ยคือของไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาแค่ฟรีวีซ่าคือไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยไม่ถึง40แต่ถ้าเกิดแล้วบวกประเทศที่ให้ไปทำวีซ่า on arrival คือเขาก็ให้คนอื่นอยู่แล้ว แล้วก็ มาพ่วงเราไปหมายถึงว่าเขาไม่ได้จงใจจะพ่วงอ่ะคือมันมีคือเขาให้หมดอ่ะแต่ต้องทำวีซ่า on arrival ก็เลยมีไทยไปด้วยถ้าอันนั้นก็เป็น40กว่า ครับก็คือ นับเฉพาะประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่า ก็คือหนังสือเดินทางของสหรัฐอันดับ12ร่วมกับมาเลเซีย ประเทศติดกันแท้ๆนะ ยอมได้ไงพวกเรา <laughs> ยอมทำไงอ่ะ <laughs> ก็คือมาเลเซียก็ได้เข้าเชงเก้นไม่ต้องขอวีซ่าด้วยนะ ปีที่แล้วเนี่ยสหรัฐเคยอยู่อันดับ7โอ้ ก่อนจะร่วงมาอยู่อันดับ10ในเดือนกรกฎาคม เมื่อ 2-3 เดือนก่อน แล้วก็ร่วงลงมาอีก ถ้างั้นก็จะบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะฝีมือรัฐบาลนี้ก็ไม่เชิงแล้ว เพราะว่าจาก7ร่วงมา12ก็คือ5อันดับภายในไม่ถึงปีเลยเพราะว่าทรัมป์มาเดือนมกราปีนี้ ความแข็งแกร่งที่ลดลงของพาสปอร์ตอเมริกา ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาไม่ได้เพียงแค่ เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความคล่องตัวและพลวัตของอำนาจอ่อนในระดับโลกเอาเป็นว่าด้วยฝีมือของปทน.คนนี้ก็ไม่แปลก เขาไม่ได้ส่งเสริมให้เดินทางอยู่แล้ว จะว่าไปคล้ายๆ <laughs> บางประเทศนะไม่ส่งเสริมให้เดินทาง ก็คือ ประธานบริษัทจัดอันดับพาสปอร์ตนี้ <laughs> ครับเขาทำมาหากินด้วยอะไร Henley and Partners จัดอันดับอย่างเดียวได้ขนาดนี้เลย ประเทศที่เปิดรับ ประเทศที่รับความเปิดกว้าง และร่วมมือ ส่งเสริมความร่วมมือกำลังก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วขณะที่ประเทศที่ยึดสิทธิพิเศษในอดีตกำลังถูกทิ้งไว้ด้านหลังก็คิดดูไปไล่แบนแม้กระทั่งวีซ่านักเรียน หรือใครที่แบบ ดูเหมือนจะเป็นปฏิปักษ์ก็ไป หาเรื่องเขาไปทั่ว แล้วก็วีซ่าทำงาน ที่เคยเห็นข่าวก็อาจจะไปขึ้นค่าธรรมเนียมวีซ่าเป็นล้าน ครับแต่ว่าต้องรอตกให้มากกว่านี้ก่อน เราจะดูว่าเป็นยังไงตอนนี้ต่อให้อันดับ12ก็ยังเยอะอยู่ดี ครับก็คือประเทศในเอเชียนั่นแหละครองอันดับสูงสุดถึง3ประเทศ ที่ไม่ต้องขอวีซ่าก็คือสิงคโปร์อันดับ1 193ประเทศ เหมือนรัฐบาลเขาจะ active มากนะในการไปขอความร่วมมือ ครับของเราก็หวังว่าถ้ามีรัฐบาลใหม่ก็คงจะ active มากขึ้น มั้งนะ <laughs> ก็ดูเหมือนนโยบายของรัฐบาลที่เป็นอยู่ตอนนี้เขาจะไม่ได้เคยมีนโยบายอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศเลยนะ ถึงแม้จะเป็นแค่4 เดือนก็ตาม ก็คือเกาหลีใต้190ประเทศญี่ปุ่น189ประเทศ สองประเทศนี้ขับเคี่ยวกัน ก็คือบริษัท Henley and Partner เนี่ยเป็นบริษัทในลอนดอนที่เชี่ยวชาญการให้คำปรึกษาด้านสัญชาติอ๋อไม่ได้ทำแค่จัดอันดับ ได้รวบรวมอันดับเหล่านี้มาเป็นเวลา 20 ปีใช้ข้อมูลจากสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศก็เลยกลายเป็นมาตรฐานว่าเฮนรี่มาจัดอันดับเมื่อไหร่ปุ๊บก็น่าเชื่อถือ ครับการลดลงนี้สอดคล้องกับนโยบายตรวจคนเข้าเมืองและ การเดินทาง ของสหรัฐที่เข้มงวดขึ้นภายใต้รัฐบาลทรัมป์ ก็คือไม่ใช่ว่าให้ได้ใจแบบโอ้โหคุณเข้มงวดกับคนอื่นมากมายแล้วจะให้คนอื่นมาเปิดกว้างให้อีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ไม่ถึงปีใช่ไหมลดลงไป5อันดับแล้วเดี๋ยวเป็นไปสัก2 ปี3 ปีแล้วยังไง จะยังเหมือนเดิมหรือจะร่วงไปเหลือสัก อันดับ20อะไรอย่างเงี้ย ก็คือทรัมป์เนี่ยช่วงแรกมุ่งเป้าไปที่การอพยพโดยไม่ได้รับอนุญาตก็คือปราบปรามคนอยู่เกิน แต่ต่อมาได้ขยายขอบเขตการปราบปรามไปยังการท่องเที่ยวคนงานต่างชาตินักศึกษาต่างชาติในวงกว้างมากขึ้น เฮนรี่ ระบุว่าหลักการตอบแทนมีบทบาทสำคัญในการจัดอันดับประเทศ ระบุว่าแม้ผู้ถือหนังสือเดินทางสหรัฐยังคง เข้าได้180ประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่าแต่ตัวสหรัฐเองให้เข้า ได้แค่46ประเทศเท่านั้นคือใจแคบมาก ก็แถมยังผ่านยากด้วยใช่ไหม ไปสัมภาษณ์วีซ่าปุ๊บไม่ผ่านกันเป็นว่าเล่น ง่ายจัง คืออย่างถ้ายุโรปเนี่ย คืออัตราการปฏิเสธวีซ่าเขาก็น้อยกว่าก็คือส่วนใหญ่ไม่เกิน 10% แล้วก็เจาะลงไปอีกคือ ส่วนใหญ่ไม่เกิน 5-6% แต่อีนี่คือ อ๊อฟเหมือนจะเคยพูดครั้งนึงแต่นานแล้วตอนนี้อ๊อฟยังไม่ได้ดูสถิติ 30 20-30% เป็นอย่างน้อยที่ปฏิเสธ เหมือนจะน้อยเนาะ 20-30% ก็คือ เหมือนกับว่าแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันยุโรปคืออันนั้นเขาเอาเอกสารเราไปพิจารณาแต่นี้เขาบอกว่าของอเมริกานะเขาบอกให้เตรียมไป ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยแต่ว่าอาจจะดู พูดในวิดีโอหลายครั้งอาจจะดู ครับ หมายความว่าอาจจะไม่ดูก็ได้เตรียมมาแทบตายไม่ดูหรือถ้าจะดูคุณไม่เอามาแต่ถ้าเราจะดูคุณต้องมีให้ไม่มี ครับก็เลย คือง่ายอ่ะง่ายอ่ะไม่ต้องจ้างคนมาพิจารณาเอกสารอะไรเลยอ่ะอาศัยการสัมภาษณ์อย่างเดียวว่าต้นทุนน้อยมากอ่ะ แต่เก็บค่าวีซ่าแพงมากอ่ะใช่ไหมเกือบ 7,000 บาทตอนเนี้ย ก็คือ การเปลี่ยนแปลง นี้ก็ส่งผลให้อันดับลดลงในทุกๆด้านในเดือนเมษายนบราซิลได้ยกเลิกการยกเว้นวีซ่าสำหรับชาวอเมริกันแคนาดาและออสเตรเลีย โดยอ้างถึงการขาดการตอบแทนว่ะ บราซิลเขาก็รักศักดิ์ศรีมั้งเพราะว่าประเทศเขาก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะอันดับ4ของโลกหรือยังไงนี่แหละ อาจจะทำไมแคนาดากับออสเตรเลียโดนด้วย น่าวีซ่าน่าจะเคี่ยวอ่ะ ก็คือพวกฝรั่งเนี่ยเขาชอบแบบจะเข้าคนอื่นได้เยอะๆแต่ว่าทีของตัวเองก็ ครับปิดกั้นซะเยอะ มีแค่ไม่กี่ประเทศที่ได้ฟรีวีซ่า ในขณะที่บางประเทศก็มีการยกเว้นวีซ่ามากขึ้นแต่ว่าไม่ให้คนอเมริกัน เช่นจีนเวียดนาม เดี๋ยวก่อน จีนและเวียดนามได้ยกเว้นสหรัฐจากรายชื่อประเทศที่มีสิทธิ์ได้รับการยกเว้นวีซ่า ก็คือเขาให้อย่างเวียดนามเนี่ยเขาให้มากขึ้น เป็น20 <coughs> กว่าประเทศหรือไงนี่แหละ แต่ไม่มีชื่ออเมริกา หรือจีนก็ให้มากขึ้นหลายสิบมั้งจำตัวเลขไม่ได้ก็ไม่มีชื่ออเมริกาอย่างเงี้ยทำให้อันดับตกเอา ครับตามรายงานของเฮนรี่ประเทศต่างๆที่ให้พลเมืองของตนมีอิสระในการเดินทางอย่างกว้างขวางแต่ดันจำกัดการเข้าเมืองของประเทศอื่น คือกีดกันคนอื่นแต่ว่า ให้คนของตัวเองได้เดินทางไม่ต้องขอวีซ่ามากแต่กีดกันคนอื่น ก็มีตัวอย่างเช่นอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ คือคนอื่นเนี่ยขอวีซ่าแพงๆเข้าตัวเองยากแต่ตัวเองดันจะไปคนอื่นได้เยอะ มันก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าประเทศในเอเชียเฟื่องฟูกันมากขึ้นเนี่ยก็จะเริ่มแหละพวกนี้ให้วีซ่ายากฉันก็แบนไม่ให้เข้าฟรีวีซ่าเลย ครับแต่ของไทยไม่กล้าหรอกเพราะว่าเรานี่คือเน้นการท่องเที่ยว ของจีนอาจจะไม่ได้เน้นมากนักก็เลยไม่ให้ก็ได้ ก็บริษัทเฮนรี่ระบุว่าอันดับที่ตกลงมาอย่างมากได้กระตุ้นให้ชาวอเมริกันต้องการมี สัญชาติคู่มากขึ้น ก็คือ อยากไปเป็นพลเมืองของประเทศที่เขาได้อันดับสูงๆอ่ะ สถานะพลเมืองสหรัฐแบบเดี่ยวๆอาจไม่ใช่มหาอำนาจแบบเมื่อก่อนอีกต่อไป ก็คือเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการตกต่ำลงไปเรื่อยๆของอเมริกา ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าชาวอเมริกันจำนวนมากขึ้นจะได้รับสัญชาติเพิ่มเติมในทุกวิถีทาง ของเดิมก็คือแค่สัญชาติอเมริกันอย่างเดียวก็จบแล้วก็พอแล้วยิ่งใหญ่แล้วแต่ตอนนี้ก็บางคนก็อยากจะได้สัญชาติอื่น การมีสัญชาติหลายสัญชาติกำลังกลายเป็นเรื่องปกติในสังคมอเมริกันแม้จะดูเกินจริงไปบ้าง แต่กลายเป็นว่าการมีสองสัญชาติคือความฝันของอเมริกันยุคใหม่ โอ้ American Dream ของเดิมก็คือมีบ้านมีรถตอนนี้ American Dream ยุคใหม่ก็คือมีหลายสัญชาติ โอเคครับก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับครับแล้วก็ถ้าติดตาม GoNoGuide นะครับก็คือเรามีอีบุ๊ก วีซ่าไปต่างประเทศหรือเข้าไทยนะครับก็ดูได้ที่ gonoguide.com หรือดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ